ส่องคอมเมนต์คุณปู่ไพวงษ์เตชะณรงค์หลังเห็นข่าวหนุ่มกรรชัยให้แม่ฟร้องศุภกิจ เปิดแมสโชว์หน้ากลางรายการโหนกระแสกลายเป็นประเด็นที่หลายคนสนใจอย่างมากจากกรณีรายการโหนกระแสเมื่อวันที่สามกรกฎาคมหกสิบหกหนุ่มกรรชัย ได้เชิญเอชุติมานายนาและฟร้องศุภกิจอดีตแฟนหนุ่มที่มาพร้อมกับคุณแม่และทนายความมานั่งพูดคุยในรายการถึงประเด็นที่ฟร้อง ร้องไปยังเพจสายไหมต้องรอดว่าถูกอดีตแฟนอย่างเอชุติมาไม่ยอมส่งค่างวดรถยนต์ บี เอ็ม ดับเบิลยู และบ้านมูลค่ารวมกว่าห้าล้านบาท ทำให้ตอนนี้ถูกไฟแนนซ์ฟ้องร้องตามรถเพราะอดีตแฟนสาวก็ไม่ยอมนำรถไปคืนและนำรถไปแอบซ่อนจากไฟแนนซ์ ส่วนบ้านก็ถูกยึดไปแล้วจนทำให้ชื่อตนเองถูกแบล็คลิสต์ ซึ่งในรายการเอชุติมาเผยว่าเจ้าตัวคบฟร้องศุภกิจมาหกปีกว่าตั้งแต่ฟร้องอายุสิบเก้าเออายุห้าสิบ พวกเราอายุห่างกันสามสิบเอ็ดปีนอกจากนี้เอชุติมายังเป็นคนส่งฟร้องเรียนหกปีแต่จนตอนนี้ก็ยังไม่จบ ซึ่งทางด้านเอชุติมาให้เหตุผลว่าอยากให้อนาคตน้องจริงๆส่วนฟร้องศุภกิจบอกว่าที่เรียนไม่จบต้องรับส่งพี่เอไปทำงานตลอด โดยทางด้านเพจอัพสองยูฮาได้ออกมาโพสต์รูปภาพช่วงหนึ่งในรายการโหนกระแสที่ทางด้านหนุ่มกรรชัย ได้ให้แม่ฟร้องศุภกิจเปิดแมสโชว์หน้ากลางรายการพร้อมได้ระบุแคปชั่นเอาไว้ว่า พี่หนุ่มบอกให้คุณแม่ถอดหน้ากากออกทีวีแล้วชมว่าสวยไม่หยุดบอกแม่ตึงมากตึงทั้งหน้าทั้งนิสัยเลย ทำเอาทางด้านคุณปู่ไพวงษ์เตชะณรงค์พ่อของสงกรานต์เตชะณรงค์ยังต้องเข้าไปคอมเมนต์ โดยได้เข้ามาคอมเมนต์เป็นอีโมจิรูปน้ำตาซึมซึ่งก็ทำเอาชาวเน็ตกดไลค์กันเพียบเลยทีเดียว